สวัสดีครับสมิธครับวันนี้แนะนำกล้องมองหลังตัวหนึ่งครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ กล้องตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้กับรถหลายรุ่นนะครับ รถที่สามารถใช้ได้ก็คือ Honda นะครับ Honda HRV Honda Jazz Honda Freed นะครับ แล้วก็เป็น CRV ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ถูกติดตั้งตรงช่องไฟส่องป้ายทะเบียนของรถท่านนะครับ ตัวนี้คือถอดพลาสติกครอบหลอดไฟออกแล้วก็เอาตัวนี้นะครับไปติดตั้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปช่องไฟส่องป้ายทะเบียนของรถแต่ละรุ่นนะครับให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะครับถ้ารถของท่านช่องไฟเป็นแบบนี้ก็คือสามารถติดตั้ง กล้องรุ่นนี้ได้ทันทีนะครับ โอเคเห็นแล้วนะครับถ้านะครับเห็นแล้วก็ถ้าไม่สงสัยหรือว่า โทรมาสอบถามว่าเอ๊ะได้หรือเปล่านะครับโทรมาหรือว่าติดต่อมาทางแชททางไลน์ก็ได้นะครับถ้าท่านมีความประสงค์สั่งซื้อก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่เราให้ไว้นะครับวันนี้แนะนำสินค้าเพียงเท่านี้สวัสดีครับ